สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ นี่อันนี้ใคร อันนี้ของไอติมนะครับ อันนี้ของพ่อ อันนี้ของพ่อนี่เป็น
มดแดง
ไข่มดแดงนะครับ ของไอติมเป็นพิซซ่ามาม่า นี่ โห จวดมาลุยกันเลย นี่ มาลุยกันเลย ดูของพ่อก่อน ดูของพ่อก่อน อันนี้ไข่เจียว ไข่มดแดงปาโต้ ป้าพี่น้องมึง ติมดู โห ดูนะ ช่ำๆไปเลยครับไข่มดแดงพี่น้องหนึ่งสอง โอ้ยร้อน อร่อย เบิ่งจิ้มอร่อย อร่อย เฮ้ยโอ้โห ไข่เจียวไข่มดแดง ไข่มดแดงบักหลายเนาะ มา เนี่ย เป็นไงเรา วันนี้ทำสองเมนูครับ <laughs> ไข่เจียวไข่มดแดงกับ ดู เดี๋ยวผมพ่อชิมของไอติมก่อนนะ ได้ปรุงใส่อะไรไหมเนี่ย
ปรุง
เบิ้ง อันนี้ไข่เจียวมาม่าของไอติมนะครับ หนึ่งสอง เหมือนเดิมอร่อย
พ่อร้อนอร่อย
เนาะ ไข่เจียวเบิ้ง พี่น้องเบิ้ง ห่อนๆเลย ขอ ไปลุย ปึ๊บลุย แต่ว่าห่อน อร่อยไหม ข้าวหมดยัง
ยัง
เหรอ
อีกนิดนึง
มาลุยกันเรา มาพ่อตักไข่มดแดงให้ <coughs> โอ้ไข่มดแดงครับ ดูเนี่ยเย็นแล้วเนี่ย สุดยอด โอ้เลยเนาะตูนไม่ได้กินเว้ย ตูนไปโรงเรียนมาลุย ไข่เจียวไข่มดแดงแซ่บ แซ่บนัว ไม่ได้มั่วนะทำจริงๆ
ไม่ใช่ AI นะอันนี้กินจริง หนูกินไข่มดแดงไม่ค่อยเป็น
โคตรชอบอ่ะพ่อ ทอดใส่ไข่จวดมากเลย
ต้องแบบนี้
หอยไอติมกรอบดีว่ะ
เนื้อเด้งๆ
เพราะว่า <coughs> ใส่มาม่า จวดอีก เบิ้ง เบิ้ง คักคัก เป็นไง คำแรกลวกปาก
คำแรกหนูก็ลวกปาก
<laughs> เขาเรียกว่า <coughs> ไข่เจียว ไข่มดแดง
เฮ้ยพ่อ เห็นเป็นตัวเลย
ตัวอ่อนมดแดงไง
พ่อกินเลย
<laughs> ตกใจเหรอ โว้ไข่มดแดง หลายๆเลย แซ่บ <coughs> ของไอติมไข่ใส่มาม่า เอาข้าวมาหมดแล้วมาพ่อตักให้หมดเลย ของไอติมใส่ไข่กี่ใบนะ มาพ่อตักเองมานี่ อุ้ยอุ้ยร้อนเลย ก็เหลือเยอะอยู่กินอีกมั้ยเนี่ย งั้นเราใส่หน่อยเดียวนะ ปิดไว้ เป็นไงอิ่ม อิ่มดิ กินฮอทดอกไปแล้วไง ไข่มดแดง โอ้โหจึงจึง ไข่มดแดง เสียบขึ้นเอาทุกคำ สู้อีกเหรอเอาหม้อออกไป เดี๋ยวเข้ามาตรงนี้ อร่อยเนี่ย
อร่อยแล้วอิ่มง่ายแล้ว
จึงมาก บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเมนูนี้ ยอมรับเลยว่า เมนูไข่เจียวเนี่ยธรรมดาแต่บ่ธรรมดา ไป